หลังจากที่หยุนหลิงพูดจบดาบบินก็ส่งเสียงดังขึ้นในอากาศและมุ่งตรงไปที่ใบหน้าของเขาเมื่อดาบกำลังจะแทงเขานั้นหยุนหลิงก็เพียงอิงศีรษะเล็กน้อยไปด้านข้างดาบก็พุ่งผ่านเขาไปอย่างรวดเร็ว ยุนหลิงเหลือบมองไปที่ศิษย์ของนิกายวารีพาดผ่านที่เป็นคนใช้การโจมตีนี้ศิษย์คนดังกล่าวนั้นถอยหลังโดยไม่รู้ตัวโดยความกลัวในขณะที่สายตาของยุนหลิงนั้นจับจ้องเขาอย่างไรก็ตามยุนหลิงมองไปที่เขาเพียงครู่เดียวก่อนที่เขาจะไม่สนใจอีกเขาหันไปหาลูกศิษย์คนอื่นๆที่เหลือของนิกายวารีพาดผ่าน พวกเจ้ามีดีแค่นี้ใช่หรือไม่ ยุนหลิงถามขึ้น สาวกของนิกายวารีพาดผ่านทั้งหมดนั้นเงียบลงพวกเขาพ่ายแพ้อย่างง่ายดายโดยที่ยุนหลิงไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำจากประสบการณ์เพียงสั้นๆพวกเขาก็รู้ว่ายุนหลิงนั้นเหนือกว่าพวกเขามากแค่ไหนสำหรับยุนหลิงนั้นที่รัศมีมีความเก่งกาจได้ครอบงำพวกเขาอย่างสมบูรณ์พวกเขาจึงไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเขาด้วยซ้ำ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสูญเสียความภาคภูมิใจที่มากมายของพวกเขาไปสำหรับพวกเขาแล้วการที่พ่ายแพ้กับคนคนเดียวนั้น โดยที่ทั้งหมดได้รวมสู้กัน มันน่าอับอายสิ้นดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดขึ้นต่อหน้าลูกศิษย์จากนิกายอื่นๆที่เห็นการต่อสู้ตั้งแต่ต้นจนจบ เฮ้ยน่าเบื่อชะมัด ยุนลิงกล่าวขณะที่เขามองพวกเขาเอาอย่างไม่ใส่ใจ ข้าคงคาดหวังจากลูกศิษย์นิกายมากเกินไปดูเหมือนว่าข้าจะต้องผิดหวังเสียแล้วสิ ลูกศิษย์ของนิกายวารีพาดผ่านนั้นลดศีรษะลงพวกเขาไม่กล้าสนทนากันพวกเขาไม่มีทางอื่นเลยนอกจากกั้นความอับอายความโกรธอย่างเงียบๆเหล่าชายหนุ่มผู้น่าสงสารมีก็ตั้งยี่สิบคนแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าเพียงคนเดียวได้ถ้าข้าเป็นพวกเจ้าแล้วก็เขาฆ่าตัวตายไปแล้วล่ะ ความเงียบในบริเวณโดยรอบนั้นถูกทำลายลงโดยความคิดเห็นที่น่ากลัวจากคนที่ดูเหตุการณ์ในครั้งนี้อยู่เกือบจะทุกคนในนิกายวารีพาดผ่านนั้นหันไปทางฝูงชนทันทีด้วยความโกรธพวกเขาต้องการหาตัวคนพูดและให้พวกเขาถอนคำพูดบางส่วนเพื่อที่พวกเขาจะได้กู้หน้าคืนและเขาก็จะนำคนคนนั้นมาเป็นที่ระบายอารมณ์ให้กับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามพวกเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการค้นหาคนที่พูดประโยคนั้นที่แอบแฝงตัวอยู่ในฝูงชนเพียงแค่มองไปรอบๆพวกเขาไม่สามารถที่จะขยับตัวไปไหนอย่างสะดวกตั้งแต่หยุนหลิงอยู่ที่นี่ ในที่สุดนิกายวารีพาดผ่านก็เป็นเพียงได้แค่นิกายระดับสองเท่านั้นละ ไม่ว่าตอนนี้พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าในอดีตมากแค่ไหนก็ตาม ที่สองก็ยังเป็นที่สองนะนะ <laughs> นิกายวารีพาดผ่านเสียหน้าอย่างหมดรูปเลยนะครั้งเนี้ย ถ้อยคำดูถูกมากขึ้นเรื่อยๆจากกลุ่มคนที่ถึงหูของลูกศิษย์ที่พ่ายแพ้ จะพูดว่าอะไรนะ ถ้าแน่จริงก็ออกมาสิวะ แม้ว่าเหล่าสาวกของนิกายวารีพาดผ่านจะโกรธตั้งแต่คำพูดประโยคแรกแต่พวกเขาก็ไม่กล้าจะทำอะไรเพราะยุนหลิงนั้นอยู่ที่นี่อย่างไรก็ตามโดยการที่พวกเขาประมาทตั้งแต่แรกทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ยุนหลิงมองพวกเขาด้วยความสนุกสนานเล็กน้อยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะเขาไม่ว่าเขาจะถามใครก็ตามลูกศิษย์ของนิกายวารีพาดผ่านก็ต้องพ่ายแพ้ตัวเขาอยู่ดีอย่างไรก็ตามนั้นเมื่อชายจากนิกายของพวกเขาหาตัวยุนหลิงก่อนเองเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วเขาก็เริ่มโจมตีก่อนเองด้วยดังนั้นเขาจึงเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ ยุนลิงตระหนักถึงความคิดผิดพลาดของเขาแต่มันก็สายเกินไปเขาระเบิดอารมณ์ที่อดไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเขาได้คิดวิธีการไว้แล้วหลายวิธี อย่างแรกคือเขาทำได้เพียงก้มหัวขอโทษแต่ไม่มีอะไรรับรองว่าพวกเขาจะยอมรับคำขอโทษหรือไม่ลูกศิษย์ของนิกายนั้นค่อนข้างที่หยิ่งผยองกว่าผู้ฝึกตนทั่วไปเนื่องจากพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากนิกายของพวกเขาคงจะมีผู้ฝึกตนเพียงไม่กี่คนจากนิกายของเขาที่ยอมรับคำขอโทษนอกเหนือจากนั้นความภาคภูมิใจของยุนหลิงเองก็ไม่ยอมให้เขาขอโทษไม่มีทางที่เขาจะขอโทษลูกศิษย์นิกายที่ด้อยกว่าเหล่านี้แน่ๆอย่างที่สองนั่นคือเขาสามารถติดสินบนพวกเขาได้ในฐานะลูกชายของหัวหน้าตระกูลยุนซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในจักรวรรดิ ยุนหลิงนั้นไม่ได้ขาดเรื่องทรัพยากรหรือทรัพย์สมบัติเขาสามารถใช้สมบัติของเขาไม่กี่ชิ้นเพื่อแลกกับการละเว้นการกระทำครั้งนี้ของเขาแม้ว่านิกายของพวกเขาจะตระเตรียมลูกศิษย์ไว้มากแค่ไหนก็ไม่มีทางที่นิกายจะสามารถสั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนได้อย่างเต็มที่เพราะมีเพียงคนที่มีความสามารถพิเศษที่สุดเท่านั้นที่จะได้รับการปฏิบัติที่พิเศษกว่าคนอื่นจากนิกายส่วนที่เหลือนั้นน่ะหรอพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติทั่วๆไปเหมือนกัน แม้ว่ายุนหลิงนั้นจะติดสินบนพวกเขาได้แต่ลูกศิษย์เหล่านี้ก็ไม่ยอมรับอย่างแน่นอนหากการต่อสู้เกิดขึ้นในสถานที่ส่วนตัวพวกเขาก็ยังพอหยวนๆกันได้แต่ปัญหาคือการต่อสู้ของพวกเขานั้นเกิดขึ้นในที่สาธารณะต่อหน้าสาวกนิกายอื่นๆหากยุนหลิงนั้นติดสินบนพวกเขาและพวกเขายอมรับพวกเขาจะถูกล้อเลียนและต้องอับอายอย่างแน่นอนนี่คือเหตุผลที่ยุนหลิงใช้วิธีที่สามที่เขาคิดนั่นเป็นการต่อสู้ที่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และดึงดูดความสนใจของนิกายอื่นๆมา ฆ่าคนคนเดียวเท่ากับเป็นฆาตกรฆ่าคนหลายล้านคนจะเป็นผู้พิชิตฆ่าคนที่ขวางหน้าทั้งหมดก็จะเป็นพระเจ้านี่คือปรัชญาคำสอนที่มีผลต่อการกระทำของเขา การกระทำของยุนหลิงนั้นไม่ใช่การแก้ไขสถานการณ์อีกต่อไป ใช่เขาต้องการแก้ไขแต่นั่นกลายเป็นเรื่องสำคัญอันดับสองสำหรับเขาแล้วตอนนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกของเขานั่นคือเพื่อให้ชื่อของเขานั้นเป็นที่รู้จักในนิกายอื่นๆผ่านทางสาวกเหล่านี้และได้รับความสนใจจากบุคคลบางคนนอกจากนี้เมื่อเขามีชื่อเสียงมากพอในด้านนี้จากนิกายอื่นๆจะทำให้สถานการณ์เช่นนี้ไม่เกิดขึ้นกับเขาบ่อยๆนักเนื่องจากผู้คนระมัดระวังตัวขึ้น ถึงอย่างนั้นยุนลิงก็ไม่ได้คาดหวังว่าผู้คนจากนิกายอื่นๆนั้นจะคิดที่จะทำให้ลูกศิษย์ของนิกายวารีพาดผ่านต้องอับอายเพราะมันเป็นการต่อสู้ของนิกายจึงทำให้อาจไม่พูดถึงเป็นวงกว้างมากนัก ทางเข้าของภูเขาพันภูเขาจะเปิดแล้วตอนนี้เจ้าสามารถเข้าไปได้แล้ว เสียงหยาบทุ้มดังมาจากบริเวณที่เขาซึ่งมันทำให้ดึงดูดความสนใจจากทุกคนยุนหลิงมองไปที่ต้นเสียงและเห็นชายวัยกลางคนที่มีหนวดเคราขาวยาวถึงหน้าอกชายคนนี้ดูเหมือนจะสังเกตเห็นการจ้องมองของยุนหลิงขณะที่เขามองกลับไปที่ยุนหลิงเช่นกัน ข้ามองไม่เห็นขอบเขตการฝึกตนของเขา ยุนหลิงคิดขณะที่เขาตรวจสอบชายคนนั้นอยู่ ชายคนนั้นพยักหน้าด้วยความขอบคุณขณะที่เขาเข้าใกล้ยุนหลิง เจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจจริงๆแฮะ ยุนหลิงเริ่มเดินไปทางเขาทำให้ลูกศิษย์ของนิกายวารีพาดผ่านต้องคอยระวังตัวมากขึ้น เมื่อเห็นแบบนั้นยุนหลิงก็ทำเพียงยิ้ม ทำตัวปกติได้แล้วข้าไม่มีเวลาเล่นกับพวกเจ้าอีกแล้วล่ะ ด้วยเหตุนี้เองยุนหลิงจึงเข้าไปในหุบเขาพันภูเขาโดยที่สายตาของทุกคนนั้นจ้องมองที่เขาอยู่ เอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เมื่อนายน้อยมีลูกสาวนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสามารถคอมเมนต์นะครับผมเรื่องผมอ่านเพี้ยนหรือเปล่านะครับผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าอ่านเร็วไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมถ้าเกิดยังฟังถึงณตอนนี้นะครับผมก็ นิยายเรื่องนี้นะผมใกล้จะถึงทางตันแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องตอนฟรีนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ขอให้มีความสุขกับการรับฟังครับ